สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม หลังจากที่ไปแอบซุ่มซ้อมมา สาม วันนะครับ ก็มา random กันครับ ได้ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ม้าโยงขวานอกแบบนะครับ วันนี้นะครับผมได้ random เจอกับคุณโอออมหน่อยนะครับผม ก็ขอเรียกสั้นๆว่าคุณโอนะครับ ไปดูกันครับ ครับ ในวันนี้นะครับผมคุณโอนะเป็นฝ่ายสีแดงนะครับ ส่วนโยนะจ๊ะนะครับผมเป็นฝ่ายสีขาวนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมโยขึ้นม้าโยงขวาโคนนอกแบบเสร็จแล้วนะครับ ส่วนของคุณโอนะครับ ดูแล้วน่าจะขึ้นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับผมหรือม้าโยงขวาบรรลือโลก หรือเปล่ารอดูกันต่อไปนะครับ เริ่มจากโยครับผม ทิมเบี้ยชอช้างสี่ขึ้นมา คุณโอครับกิน โยกิน ครับ แล้วคุณโอก็เดินโคนครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับผมโยคิดว่าเราจะเอาหน้าเบี้ยคู่ไว้ แล้วก็จะทำทางเรือที่คลองจอจานนะครับ ตอนนี้ครับโยเดินเม็ดขึ้นมาครับผมเพื่อผูกไว้ก่อนนะครับเขาเดินขุนนะครับ เพื่อให้เป็นม้าโยงขวามาตรฐาน ครับโยปูสามเบี้ยนะครับ เพื่อที่ว่าจะดันโคนขึ้นทำเกมลุกด้านขวาของกระดาน คุณโอครับ เอาเรือมาเป็นเรือคู่ครับ ครับ แล้วช็อตนี้เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับผม โดยที่โยดันโคนนะครับ เพื่อที่จะยึดแผงขวานะครับ เพื่อที่จะทำการบุกตีเบี้ยในส่วนสองตัวนี้ครับผม แต่ว่าคุณ โอครับทิ่มเบี้ยตัวนี้เข้ามานะครับผมซึ่งดูแล้วนะครับการกินไม่น่าสนใจนะครับไม่น่าสนใจเท่าที่เราจะเอาเบี้ยเข้าไปตีที่ตัวนี้นะครับผมดังนั้นโยจึงทำการหลบขุนมาก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะทำการบุกเข้าไปในโซนด้านขวานะครับถ้าเรือหลุดลงมาได้นะครับยังมีม้าบัง ครับผมแต่สิ่งที่พลาดก็คือ โยไม่ได้กินนะครับผมทำให้ตรงจุดนี้นะครับเป็นการเสียหาย ผิดพลาดครั้งแรก ในกระดานนี้นะครับที่ผมคำนวณพลาด กระดานนี้ครับผมต้องชั่งใจทิ้งโคนนะครับ แล้วก็ คุณโอกิน โยเอาม้ากิน นะครับผมการกินครั้งนี้นะครับเราเสียหนึ่งโคนแต่ได้สองเบี้ยนะครับก็ถ้าเกิดว่าแทนค่าตัวหมากแล้วก็คือเรายังขาดทุนอยู่นะแต่ว่าก็ดีกว่าเสียเปล่านะครับ การบุกของคุณโอนะครับผมยังเดินทิ่มเบี้ยไล่ม้านะครับตานี้นะโยจะกินและเมื่อกี้นะครับผมแต่ เอะใจนะครับว่าโคนขาดอยู่นะครับผมการมองข้ามช็อตของคุณโอเนี่ยถือว่าแบบมองข้ามช็อตเลยว่าให้เรากินเพื่อเปิดนะครับดังนั้นม้าต้องหลบนะครับ ต่อมาครับแผนบุกคุณโอไม่จบแค่นั้นนะครับคุณโอปล่อยหมัดสองครับผมกินเข้าไปไล่ม้านะครับม้าหาตายืนไม่ได้นะครับต้องถอยไปอยู่ที่คลองจอจานนะครับคุณโอก็ทิ่มผูกอีกนะครับ คราวนี้นะครับผมโยคิดจะบุกตีฝั่งหน้าขุนบ้างนะครับโยจึงทำการเดินม้า ขึ้นมา คุณโอครับเดินโคน ผมกินแล้วครับ คุณโอครับ กินกับ โยทิ่มเปิดเบี้ยต่อนะครับ คุณโอเอา ผมก็เอา ครับผม คุณโอนะครับผมย้ายมาตั้งรับด้วยการผูกเบี้ยนะครับ โยเอาเม็ดขึ้นมานะครับเตรียมจะบุกต่อเนื่องแต่คุณโอพลิกกลับมาบุกโยก่อนนะครับผมโดยที่เอาม้ามาจับโคนนะครับแล้วโคนขาด ครับโยครับผมตั้งรับโดยการเอาเรือมาผูกนะครับแต่ว่าคุณโอกะจะบุกด้วยช่องหน้าเม็ดนะ โยก็เลย ทิ่มมานะครับผมกะแลกกันไปเลยนะครับตรงจุดนี้นะ คุณโอไม่สนการตั้งรับนะครับผมเลือกที่จะทำการตีบุกต่อนะครับผมโดยตีลุกโยนะครับและโยก็ถอย ขุนนะครับผม ซึ่งในตานี้โยก็พยายามจะทำเกมลุกนะครับแต่ว่าคุณโอนะครับผมลุกได้ บ่อยกว่าแล้วก็ ดุดันกว่านะครับ ครับ คุณโอ ถอยม้านะครับผมโยนะครับลดตัวหมากโดยการต่อเม็ดไปนะครับ คุณโอก็เอาครับ ตานี้นะครับผมโยโยกเรือมายึดครองจอนะครับผมคุณโอถามว่าเอาเปล่า นะครับผม แต่ผมไม่เอาครับผม เอาอีกทีนึงด้วยวิธีนี้ครับผม ผมต้องการเอาเรือคู่ขึ้นมาอัดขุนเขาแล้วนะครับผมก็เลยทุ่มทุนสร้างนิดนึง แน่นอนครับผมแจกขนาดนี้ใครจะไม่เอาครับผมคุณโอกินนะครับ โยกินเข้ามา ครับผมเขาเห็นนะครับว่าเรือขาดเขาเลยกิน นะครับผม ใช้ม้ากินกลับนะครับ ในตานี้ครับผม คุณโอมาไล่เรือนะครับผมโยเลื่อนมาทำการบุกทันทีครับตีลุกเข้าไป คุณโอใช้การบังนะครับโยเอามาขึ้น นะครับผมเตรียมที่จะส่งม้าเข้ามานะครับผม ที่ว่ามีเบี้ยผูกนะครับแล้วก็ทำการตีแลกม้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการบุกด้วยตัวหมากที่เหลือ และก็เหตุการณ์ต่อจากนี้ครับผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดการผิดพลาดครั้งที่สองของกระดานนี้ที่ผม คิดไม่ถึงนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าคิดไม่ถึงจริงๆนะครับผมโดยที่ ครับผมคุณโอครับผมถอยม้านะครับมาไล่เรือนะครับผมโยนะครับชะล่าใจนะครับผมเอาเรือขึ้นเอาม้ามาตีลุกนะครับผมโดยที่หวังว่าถ้าม้ากินเราจะเบี้ยกินนะครับ แต่ว่า เขาก็เอาม้ากินตามแผนโยนะครับแต่จุดนี้โยไม่กล้าเอาเบี้ยกินม้านะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเอาเบี้ยกินม้านะครับผมเขากินเรือนะ ซึ่งตรงนี้เป็นการคำนวณที่ผิดพลาดของเรานะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าโดนจับตาลุกยังไงก็อย่าชะล่าใจนะครับผมเอาหนีก่อนเป็นดีนะ ครับพออยู่ในสถานการณ์นี้นะครับผมพิจารณาเรือนะครับผมไม่มีช่องไหนที่ควรจะรอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวม้าทำการตียึดฝั่งบนเรือยึดฝั่งล่างนะครับผมดังนั้นโยเลยตัดสินใจ เอาเรือกินโคนไปนะครับผมดีกว่าให้เรือตายฟรีนะครับ แล้วก็ ครับผมคุณโอใช้ขุนกินนะครับผมกิน ครับ สถานการณ์ตรงนี้นะครับผมเป็นฉากที่ทำให้เกิดสถานการณ์ความเป็นรอง ทันทีนะครับผมแล้วก็จากการเทียบตัวหมากหนึ่งตัวนะครับผมเขามีหนึ่งเรือหนึ่งโคนนะครับอันนี้เอ่อเราเสียเปรียบเขาไปสองครั้งครั้งแรกก็คือตอนที่โยนะครับผมเอาโคนแลกเบี้ยสองตัวนะครับผมซึ่งคิดว่าจะได้ช่องทางที่สวยกว่านี้แต่มันไม่ได้นะครับ ครั้งที่สองครับโยเสียเปรียบเรือหนึ่งตัวนะครับเพราะว่า โยมาตีลุกแล้วโยลุกซ้ำโดยที่ไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาม้าลงมาจับคู่แบบนี้นะครับทำให้เราเสียเรือนั่นเองนะครับผมก็เสียเปรียบตัวหมากเขาสองตัวตรงนี้นะครับก็เป็นบทเรียนสำหรับโยนะส่วนเพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์กันต่อนะครับไปครับดูต่อครับ คุณโอครับ ขยับขุนครับ โยขยับเบี้ย คุณโอไม่สนครับผมทิ่มไปข้างหน้า โยนะครับผม เลยจับโคนซะ เมื่อคุณโอนะครับผมเห็นว่าม้าผูกอยู่นะครับผมเขาก็เลยทำการขยับเรือนะครับผมที่เตรียมจะทิ่มเบี้ยเพื่อเปิดหน้านะครับผมดังนั้นโยก็ทำการถามแลกไปเลยนะครับคุณโอเอาสิครับผมรอมาตั้งนานนะ โยก็กิน ครับ กินไปครับตีลุก โยหลบ คุณโอครับตีลุกซ้ำครับ โยขยับหนีครับ คุณโอกินนะครับ เขารู้ว่าโยไม่น่าจะเอาม้ามากินโคนอีกนะครับ ครับโยครับทิ่มเบี้ยหลบตามม้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม คุณโอไล่ม้านะครับ โยตีลุกคาดโคน คุณโอขยับโยเอาแล้วครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับที่โยตัดสินใจเอาเพราะอะไรเพราะโยคาดว่าถ้าโยเดินมาตานี้นะครับเขาถอยม้ามากินนับสิบหกมีโอกาสที่จะเสมอได้นะครับ แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นครับผม หลังจากที่เขาใช้ขุนกินนะครับผม โยนะครับขยับขุนหนึ่งตานะครับผม คุณโอครับทำการตีลุกต่อ ครับ โยนะครับผมถอยเฉียงลงล่างนะครับ คุณโอนะครับ ขยับตามเข้าไปนะครับผม ซึ่งถ้าโยเปิดเบี้ยเนี่ยเกมเลยนะครับผม โยเลยจำเป็นต้อง หลบไปตานู้นครับ คุณโอเอาม้ามากันนะครับ เพื่อไม่ให้ผมถอยกลับออกมาอีก ดังนั้นนะครับ ผมเดินเบี้ยทิ้งไปหนึ่งตานะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปในทีข้างในนะครับผม แต่ว่าคุณโอครับ ขยับ ขุนแทนนะ โยนะครับผมจึงหนีเข้าไปข้างใน ครับ แล้วคุณโอก็ปิดเกมนะครับผม ก็จบ กระดานนี้ด้วยฉากนี้นะครับผม ครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมมีจุดที่เราเอาไปเป็นประสบการณ์ได้นะครับผมก็คืออย่างเช่นการเอาตัวใหญ่เข้าไปแลกนะครับ เพื่อหวังที่จะเอาช่องทางบุกที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าสองแผนที่ผมคิดขึ้นมาแล้วใช้นะครับ มันไม่ได้ผลนะครับผมมันทำให้เกิดการเสียหายเสียเปรียบตัวหมากเขาไปสองตัวนะครับผมก็ยังไงก็ลองดูแล้วก็ศึกษาไว้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณโอออมหน่อยนะครับผมที่เข้ามาชี้แนะผมในคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่คอยดูคอยติดตามแล้วก็คอยคอมเมนต์เตือนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ